สวัสดีค่ะ น้ำอิงกชนกค่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นั้นมี เอฟ ซี นะคะ หลายๆคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าพี่น้ำอิงก๊อกที่พี่อิงใช้เนี่ยคือรุ่นไหนนะคะ ชุดแต่งเป็นของอะไรสวยจังเลยนะคะ เห็นพี่น้ำอิงใช้บ่อยแล้วนะคะก๊อกรุ่นอะไรเหรอครับอ่า เอาเป็นว่า ปืนกระบอกนี้นะคะ ที่น้ำอิงถืออยู่นะคะ มันไม่ใช่กล็อกนะคะ มันเป็นคนละเกรดกับก๊อกนะคะ ก็คือมันมีชื่อว่า บี แอนด์ ที นะคะ เก้า มม มันเป็นปืนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ดูนะคะ อันนี้คือเครื่องหมาย ตราสัญญาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วชุดแต่งทุกอย่างเนี่ย น้ำอิงไม่ได้ซื้อมาแต่งนะคะ คือทุกอย่างอ่ะ มัน มาให้อย่างนี้เลยจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพานท้ายนะคะ red dot นะคะ แล้วก็ ไฟฉายเขามาให้หมดเลยนะคะ แล้วน้ำอิงมองว่ามันมีอะไรเล่นได้หลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็มันเป็นปืนที่ ดีนะคะ เอ่อ recoil ของปืนเนี่ยไม่แทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับ เก้า มมกระบอกนี้ น้ำอิงก็เลยชอบมากนะคะ และเป็นปืนที่ยิงแม่นนะคะอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า บี แอนด์ ที กระบอกนี้นั้นจะยิงได้ดีนะคะ หรือเปล่าหรือว่าน้ำอิงโม้นะอ่ะเราไปดูกัน ค่ะทุกคนหลังจากที่น้ำอิงยิงให้ดูแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ stand in ใดๆ ไม่ได้โม้ด้วยนะคะ มันดีจริงๆ อย่างที่บอกเนาะ recoil ไม่มีนะคะ และแม่นนะคะสำหรับ บี แอนด์ ที นะคะ ยู เอส ดับเบิลยู เอ วัน ตัวนี้นะคะ เป็นงานจาก สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นะคะเขามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันเป็นคนละเกรดกันกับกล็อกแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นกล็อกทั่วไปเนี่ยที่เราคุ้นๆหูนะ มันมาจากออสเตรียหรือว่า ยู เอส นะคะ แต่สำหรับ บี แอนด์ ที ตัวนี้คนละเกรดกันโดยสิ้นเชิงกับกล็อกค่ะ อ่ะ นะ ไม่พูดมาก ของเขาดีจริง